วันนี้พามาดูเครื่องคอมประกอบ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยฮะที่เพิ่งการ์ดจอเนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาเลย ห้าสิบ น้องเล็กสุดณตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีเล็กกว่านี้แล้ว เราเพิ่ง ทำคลิปออกไปสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ที่เพิ่งเข้ามาประกอบเริ่มต้น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะแต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ก็จะมีสเปคเพิ่มเติมขึ้นมา ราคาประกอบไปอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็บอกว่าหุ้ยพี่ราคานี้มันต้องได้ ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้วไหมอ่ะไม่ได้นะครับก็คือถ้าจะเอาแบบนี้เลยแล้วเปลี่ยนเป็นการ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ ยังไงก็แพงกว่านี้นะครับเพราะว่าห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยจะแพงกว่า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ประมาณสัก สองพัน ได้เลยประมาณสัก สองพัน นะฮะพันไปปลายถึง สองพัน กว่าๆได้เลยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ตัวไปนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ จากแบรนด์ Galax กี่จิก ห้าศูนย์ห้าศูนย์ มีกี่จิกแปดจิกเท่า ห้าศูนย์หกศูนย์ เลยได้แปดจิกเท่ากันเลยนะครับตัวนี้เป็น วัน จิก OC จากแบรนด์ Galax ไหนมาดูหน้าตาก่อนมาดูหน้าตาตัวจริงนี่คือมองมาก็ ห้าศูนย์หกศูนย์ นี่แหละเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้คือจากแบรนด์ Galax เนาะมีไฟมาให้ด้วยนะครับเหมือนพี่เขาเลยก็คือ ห้าศูนย์หกศูนย์ กับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ จริงๆหน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่าแยกไม่ออกเลยอะถ้าไม่มีมาเทียบกันนะบอกเลยว่าแยกไม่ออกจริงๆนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะมี CPU เนี่ยเป็น Intel Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread นะครับพิเศษคือเครื่องนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แล้วเฮ้ยราคานี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แล้วด้วยนะครับเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus ห้าพันสองร้อย จากแบรนด์ Kingston นะครับตัวนี้เป็น Kingston Fury สิบหก กิกแถวเดียวนะฮะนี่ซึ่งสามารถอัปเกรดใส่ได้แถวอัพเป็น สามสิบสอง กิกได้ ดี ดี อาร์ ห้า นะนะครับ motherboard ก็จะเป็น ดี ดี อาร์ ห้า MSI Pro Series เอช หก หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Storage M.two NVMe ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก Disk Speed สามพันห้าร้อย HISEMI CITY E สามพัน Power เจ็ดร้อย แล้วนี่ครับตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พันจากแบรนด์ ZALMAN นะครับราคานี้ได้เป็น Power เจ็ดร้อย แล้วไงนะครับแล้วก็มีเคสที่ลูกค้าเลือกมาจากแบรนด์ Plenty ครับเป็นตัว Plenty Artemis เอ อาร์ สิบเจ็ด White นะครับเปลี่ยนไฟได้นะนี่ โอ้ยสวยมากคือแบบ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทที่ที่อะไรเดียที่ลงตัวอืมใครที่ประกอบ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ โอเคเริ่มต้นได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จริงแต่มันจะได้เป็น แรม สิบหก อ่า แรม สิบหก ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ power หกร้อย วัตต์สิ่งที่แตกต่างกันกับเครื่องนี้นะนะครับแต่เครื่องนี้เป็น power เจ็ดร้อยแปดสิบ พัทแล้วก็เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้วนี่คือส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับใครที่อยากประกอบตามแบบนี้ก็แนะนำเลยนะครับยังไงก็ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ก็ยังไงก็อนาคตดีกว่าอยู่แล้วนะครับกับบอมยมทูจัดให้ผม